มาเฮ็ดเหลามาม่าเด้อค่ะ มาเลยค่ะ มาม่าสองห่อเด้อค่ะ ถิ่มลงค่ะ ลวกเส้นมาม่าค่ะ ได้แล้วเด้อค่ะเส้นค่ะ ตักเส้นขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง เอาน้ำที่ต้มเส้นมาม่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง ลวกหอยลงค่ะ ลวกบ่ต้องนานหลายเนาะ แล้วก็เอาขึ้น บ่นานค่ะ สองสามนาทีค่ะ หอยมันสุกง่าย หอยแมลงภู่ บัดทีนี้ก็เอาขึ้นเด้อค่ะ ไปโขลกพริกเด้อค่ะพี่น้อง ให้ละเอียดตามชอบจ้า บีบบักนาวใส่ ปรุงตามรสชอบเด้อจ้า เปรี้ยวหวานสามรสแล้วแต่ มะเขือเทศ ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่เด้อค่ะ รสดีนิดนึง จิดนึง น้ำปลาช้อนหนึ่ง พริกเผาช้อนหนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อค่ะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกค่ะช้อนหนึ่ง อ่ะ คลุกไป ปลาแดกช้อนหนึ่งค่ะ ใส่หลายมันสิเค็มน้ำปลาแล้วรสดีแล้วค่ะ ใส่มั่วแล้วค่ะนี่ แซ่บค่ะพี่น้อง ถิ่มกุ้งสดลง หอยแมงภู่ลง คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วเด้อค่ะ เส้นมาม่าลวกเด้อค่ะ ใส่เลย มันสิโขกบ่ได้เนาะ เส้นสิแตก คนเอา อ่า มาบัดนี้พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วนี่เด้อค่ะ ใส่ผักเลยค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ผู้ใดมีเม็ดกระถินก็โรยไป นี่บ่มีเด้อค่ะ ยำตามนี้จ้า คลุกเคล้าค่ะ มาค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เบิ่งแหน่เป็นตากินบ่ เหลามาม่าค่ะ มามาบัดทีนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้ว เฮ้ย กะแซ่บของข่อยอยู่เด้ ว่าไปเนี่ย พร้อมเสิร์ฟแล้วกะแซ่บของข่อยอยู่เด้ล่ะพี่น้อง มึงเอา โรยด้วยถั่วงอก ผักถั่วงอกกับ ว่าไป สลัดกับ ว่าไปเด้อพี่น้อง แซ่บของข่อยอยู่เด้อเนี่ยมื้อเนี้ย นี่ค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องเบิ่งข่อยซิมก่อนเด้อซิมก่อนเด้อว่ามันแซ่บบ่ ซิมก่อนซิมก่อนซิมเนาะซิม อืม อร่อยค่ะ มาบัดที่นี่ไปกินนำกันพี่น้องแซ่บสูตรนี้ง่ายมากอร่อยด้วยจ้ะ